สวัสดีครับ นี่คือบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่น ช่องที่รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับซีรีส์ญี่ปุ่นและแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นมาฝากกัน เมื่อพูดถึงซีรีส์ญี่ปุ่น ซีรีส์แนวสืบสวนก็คงเป็นหนึ่งในแนวซีรีส์ที่ได้รับความนิยมทั้งในญี่ปุ่นเอง และในฝั่งแฟนซีรีส์ชาวไทยนะครับ เพราะด้วยเนื้อเรื่องการสืบสวนตามล่าหาความจริงที่น่าติดตาม รวมถึงเทคนิคการถ่ายทำและวิธีการนำเสนอที่ชวนให้ผู้ชมร่วมคิด วิเคราะห์ไปพร้อมๆ กับเหล่าบรรดานักสืบ รวมถึงเล่นกับความอยากรู้อยากเห็นของผู้ชมด้วยนั่นเองครับ วันนี้ผมเลยเลือกซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนมาแนะนำกัน บอกกันก่อนนะครับว่าซีรีส์สืบสวนที่เลือกมาแนะนำกันในวันนี้ เนื้อเรื่องจะค่อนข้างสมจริง มีความเข้มข้น มีความจริงจัง เพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบซีรีส์แนวสืบสวนที่มันเหนือธรรมชาติ เหนือจริงที่มันเล่าเรื่องเกินขอบเขตของวิทยาศาสตร์ ก็อาจจะไม่มีอยู่ใน list ก็อย่าว่ากันนะครับ เอาละผมเลยเลือกซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนมาแนะนำกัน โดยจะขอแบ่งตามตัวละครหลักนะครับ ขอเริ่มจากซีรีส์แนวสืบสวน โดยตัวละครหลักเป็นตำรวจ หรือองค์กรสืบราชการลับ และที่สำคัญมีซับไทยทุกเรื่องครับ เรื่องแรก MIU สี่ศูนย์สี่ คู่หูสืบตระเวน เรื่องราวของหน่วยสืบตระเวนที่ สี่ กับภารกิจสำรวจและไขคดีที่ล้วนเกิดจากมุมอับ มุมที่ไม่สวยงามที่แฝงเร้นอยู่ในสังคมญี่ปุ่น กับกลุ่มตำรวจที่มีความแตกต่างกันสุดขั้ว แต่คุณจะหลงเสน่ห์พวกเขานะครับ ทั้งอิบุกิตำรวจเลือดร้อนที่วิ่งเร็วและบ้าระห่ำชิมะตำรวจสายบุญ นิ่ง เนียบ แต่โหด โคโคโนเอะตำรวจหนุ่มลูกของตำรวจยศใหญ่ที่ถูกย้ายเข้ามาในหน่วยนี้อย่างไม่ค่อยเต็มใจ และจินบะตำรวจรุ่นใหญ่ที่ใส่ใจเรื่องการกินและการจับผู้ร้ายพอๆกันเลย โดยทุกคนอยู่ภายใต้หัวหน้าอย่างคิเคียวตำรวจหญิงใจแกร่ง ทั้งหมดร่วมกันไขคดีที่เกิดตามท้องถนน แต่ถนนทุกสายก็ค่อยๆเชื่อมโยงพวกเขาเข้าสู่คดีอาชญากรรมใหญ่ๆ ที่ซุกซ่อนและแฝงเร้นอยู่ในญี่ปุ่น ใครที่ชอบซีรีส์สืบสวนสะท้อนสังคมที่โดดเด่นด้วยบุคลิก หรือว่า personality ของตำรวจในเรื่องที่มีเสน่ห์สุดๆ มีลูกบ้าลูกฮาสอดแทรก รวมถึงบอกเล่าญี่ปุ่นในมุมมืด ไปรับชม MIU สี่ศูนย์สี่ คู่หูสืบตระเวนกันได้ทาง Netflix ต่อกันที่ Vivant ตายไม่ได้ จะบอกว่าเป็นซีรีส์ตำรวจสืบสวน ก็เรียกได้ไม่เต็มปากนะครับ เพราะเป็นเรื่องของหน่วยสืบราชการลับที่ลับลวงพรางตั้งแต่การโปรโมทจนจบเรื่องเลย วีวองเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดการโอนเงินระหว่างประเทศผิดพลาด ผู้จัดการแผนกจึงต้องเดินทางไปยังประเทศเบลคาเป็นประเทศสมมุตินะ เพื่อทวงเงินคืนครับ แต่เขากลับต้องพบกับการผจญภัยสุดห้ำหันที่ยากเกินคาดเดา แถมยังมาพร้อมอดีตของตัวเขา ซึ่งไม่สามารถบอกใครได้ และองค์กรลับสุดยอดที่มาพร้อมภารกิจปริศนา ผมคงจะ spoil เรื่องย่ออะไรไปมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ เพราะวีวองเป็นซีรีส์ที่หักมุมทุกตอน ทุกตัวละครล้วนหักเหลี่ยมเฉือนคมกันอย่างชาญฉลาด สมกับที่เป็นซีรีส์ฟอร์มยักษ์ทุนสร้างกว่า หนึ่งร้อย ล้านเยนต่อตอน ถ่ายทำกันในประเทศมองโกเลีย และทำเรตติ้งเฉลี่ยสูงถึง สิบ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญซีซั่นสองกำลังจะเริ่มถ่ายทำในปีนี้ และออกอากาศในปีหน้าครับ ใครที่ชื่นชอบงานสืบสวน สายลับที่มีครบทุกอารมณ์ ไปรับชมวีวองตายไม่ได้ทาง Netflix ครับ ต่อกันที่ Crisis Special Security Squad เรื่องราวของตำรวจนอกเครื่องแบบที่ได้รับภารกิจในการสืบสวนหาอาชญากรที่เกี่ยวข้องกับคดีความมั่นคงของประเทศ รวมถึงต้องคุ้มกันผู้ที่อาจจะตกเป็นเหยื่อด้วย ซีรีส์สืบสวนแอคชั่นที่โดดเด่นด้วยซีนมันๆ ที่นักแสดงนำของเรื่องลงทุนเล่นคิวบู๊ด้วยตัวเองเลยนะ มาพร้อมซีนลุ้นระทึก และการตีแผ่เรื่องราวการคุ้มครองบุคคลมีสีว่านี่คือการปกป้องประเทศชาติ หรือเป็นการปกป้องอำนาจของกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่กำลังสั่นคลอนกันแน่ ใครที่ชื่นชอบซีรีส์สืบสวนแอคชั่นจริงจังเข้มข้น มีเนื้อหาโยงการเมือง ไปรับชม Crisis Special Security Squad ได้ทาง HBOMax ครับ ต่อกันที่ Signal ซีรีส์รีเมคจากเกาหลีใต้ เรื่องราวของตำรวจนักสืบสองคนที่สื่อสารกันผ่านวิทยุสื่อสารปริศนา เพื่อไขคดีที่ยังปิดไม่ได้ครับ การสืบครั้งนี้มีซาเอกุสะเคนโตะตำรวจหนุ่มนักสืบที่อยู่ในโลกยุคปัจจุบัน กับโอยามะไทเคชิตำรวจนักสืบอีกคนที่อยู่ในอดีต พวกเขาต่างต้องค้นหาและคลี่คลายความจริงที่ถูกปกปิดเอาไว้ จนซาเอกุสะได้บรรจุเป็นตำรวจในหน่วยไขคดีที่ยังปิดไม่ได้หรือว่า Cold Case นั่นเอง เขาได้ใช้วิทยุสื่อสารติดต่อกับโอยามะตำรวจในอดีต เพื่อไขคดีพร้อมประดุงความยุติธรรมกลับคืนสู่สังคมญี่ปุ่นและอาชีพตำรวจ ซีรีส์รีเมคจากซีรีส์ของเกาหลีใต้ชื่อดัง ที่สนุกเข้มข้นและน่าติดตามไม่แพ้ต้นฉบับเลยนะครับ บอกเลยว่าสนุกขนาดนี้มี stream อยู่ทาง สอง ที่ครับ ที่แรกคือ HBOMax และอีกที่หนึ่งคือ Monomax ซึ่งใน Monomax เนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะ และปิดท้ายซีรีส์สืบสวนโดยทีมตำรวจด้วยเรื่องนี้เลยครับ Cold Case เรื่องราวของกลุ่มตำรวจแผนกคดีที่ยังปิดไม่ได้หรือว่า Cold Case Unit นำทีมโดยอิชิกาวะยูริ ตำรวจหญิงผู้มีทั้งความสามารถปฏิภาณไหวพริบ มีความชาญฉลาด แล้วก็มีจิตใจที่ต้องการคืนความยุติธรรมให้กับผู้วายชน เธอและเพื่อนร่วมทีมนะครับ ใช้ความสามารถความรอบรู้และการสอบปากคำอันเข้มข้น หรือไขคดีที่ยังปิดไม่ได้ เพื่อจับตัวผู้ร้ายมาลงโทษ ไม่ว่าคดีจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอไม่ยอมให้คนทำผิดลอยนวลครับ ซีรีส์สืบสวนสุดเข้มข้น รีเมคจากซีรีส์อเมริกัน มาพร้อมเรื่องราวใหม่ในบริบทของญี่ปุ่นนะครับ พร้อมโปรดักชันอลังการงานสร้างและสมจริงตามยุคสมัยของแต่ละคดี เทรนด์ แฟชั่น หรือเรื่องราวที่มีอยู่จริงในยุคต่างๆของญี่ปุ่นได้อย่างเข้มข้นครับ ซีรีส์มีด้วยกัน สาม ซีซั่น โดยซีซั่นที่ หนึ่ง และซีซั่นที่ สาม มี fansub แปลซับไทยเอาไว้ครับ ฟังกันมาถึงตอนนี้หลายคนก็อาจจะเอ๊ะ ขาดเรื่องไหนไปหรือเปล่า มีหลายเรื่องเลยนะครับ ที่ตอนแรกอยู่ใน list ซีรีส์สืบสวนในดวงใจ แต่พอค้นข้อมูลไป อ้าว หาซับไทยดูยากแล้ว เพราะว่าเป็นซีรีส์ที่ผ่านมานานแล้วนั่นเองครับ ผมขอยกตัวอย่าง สาม เรื่องนะครับ ที่ผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์สืบสวนที่คู่ควรแก่การรับชม แต่อาจจะหาซับไทยยากนิดนึงนะ เรื่องแรกไม่พูดถึงไม่ได้เลย บอสทีมล่าทรชน ซีรีส์แนวสืบสวน สอง ซีซั่นเรื่องราวของตำรวจหญิงนามว่าผู้กองโอซาวะเอริโกะ ผู้เปี่ยมไปด้วยความฉลาดทั้งบู๊ทั้งบุ๋นและการไขคดีของหน่วยสืบสวนคดีพิเศษที่ตำรวจในทีมของผู้กองโอซาวะนั้นสุดจะพิเศษสุดจะเกินบรรยายเลยครับซีรีส์สืบสวนระดับตำนานเรื่องนี้ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วเมื่อปีก่อนนะเป็นซีรีส์สืบสวนที่สนุกทุกตอนเข้มข้นแต่ละคดีนะครับมีความน่าทึ่งแล้วก็มีเสน่ห์เฉพาะตัวโดยเฉพาะบรรดาตัวละครนักสืบในเรื่องนี้ที่รวมตัวจี๊ดของกรมตำรวจเอาไว้เลยครับบอสทีมล่าทรชนสองซีซั่นเคยออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส ครับผมเนี่ยก็รอรอรอว่าเมื่อไหร่จะลงสตรีมมิ่งกับเขาสักทีแล้วก็รอรอรอเหมือนกันว่าจะมีซีซั่นสามไหมนะอยากให้มีมากๆเลยครับอีกเรื่องคือ Emergency Interrogation Room ห้องสืบสวนด่วนพิเศษซีรีส์แนวสืบสวนที่มุ่งเน้นการสอบปากคำนะครับมีซีซั่นหลักๆสี่ซีซั่นมีซีซั่นพิเศษแล้วก็มีภาค The Movie อีกหนึ่งตอนนะครับเป็นเรื่องราวของมาคาเบะตำรวจหญิงที่ถูกย้ายเข้าร่วมทีมสืบสวนพิเศษเธอและเพื่อนร่วมทีมต้องไขคดีหินหินหลายคดีเลยนะซึ่งทีเด็ดอยู่ที่เพื่อนร่วมงานของเธอครับเป็นตำรวจวัยลุงกลุ่มใหญ่เลยแต่ถึงจะลุงจะอาวุโสจะ Gen X Boomer ทุกคนต่างมีความเก๋าและมีทีเด็ดในการสอบปากคำพวกเขาต้องสอบปากคำสืบหาหลักฐานเพื่อเค้นความจริงเป็นหนึ่งในซีรีส์สืบสวนของโลกใบนี้ที่ผมชอบมากย้ำว่าของโลกใบนี้นะไม่ใช่แค่ของญี่ปุ่นเพราะมันทำให้เห็นถึงการทำงานของตำรวจที่ต้องละเอียดรอบคอบและที่สำคัญคือต้องมีมนุษยธรรมด้วย Emergency Interrogation Room ห้องสืบสวนด่วนพิเศษสามซีซั่นแรกเนี่ยนะครับเคยมีสตรีมทาง Netflix แต่หมดสัญญาลิขสิทธิ์ไปแล้วครับส่วนซีซั่นที่สี่มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับปิดท้ายกันอีกหนึ่งเรื่อง โอโรโบรอสเป็นซีรีส์สืบสวนผสมลึกลับเป็นเรื่องราวของตำรวจหนุ่มน้ำดีที่จับมือกับเพื่อนวัยเด็กที่ปัจจุบันเป็นยากุซ่าในโลกมืดนะครับธรรมะกับอธรรมจับมือกันนะเรื่องนี้สืบหาความจริงเพื่อไขปริศนาและล้างแค้นเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวข้องกับบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าของพวกเขาและความลับของตัวตนที่ถูกปกปิดไว้ซีรีส์สืบสวนลึกลับสุดเข้มข้นอีกเรื่องหนึ่งของญี่ปุ่นผมลุ้นแล้วก็ภาวนาให้ลงสตรีมมิ่งสักเจ้าสักทีเถอะผ่านมาแล้วสิบปีก็ยังไม่มีแอปไหนได้ลิขสิทธิ์ไปเลยเรื่องนี้นะครับหักมุมหักเหลี่ยมแล้วก็หักใจคนดูจนวินาทีสุดท้ายเลยครับโอโรโบรอสเนี่ยเคยมีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้เมื่อสิบปีที่แล้วนะครับช่วงที่ซีรีส์มันออกจะบอกว่าสนุกถึงขั้นแอบดูในที่ทำงานเลยล่ะแต่ว่าไฟล์ก็ไปตามกาลเวลาแล้วนะครับหาดูไม่ได้แล้วถ้าเรื่องนี้ได้ฤกษ์ลงสตรีมมิ่งเมื่อไหร่บันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นจะรีบแจ้นมาอัปเดตเลยครับนี่เพิ่งหมวดแรกนะครับแนะนำไปแล้วแปดเรื่องเมื่อกี้เป็นซีรีส์สืบสวนที่ตำรวจหรือว่าคนในตำแหน่งนักสืบเป็นตัวละครหลักคราวนี้เป็นซีรีส์สืบสวนโดยตัวละครหลัก ทำอาชีพอื่น ๆ ที่ไม่ใช่ตำรวจ อาชีพไหนจะมีส่วนร่วมในการไขคดีได้บ้าง ของญี่ปุ่นก็ทำเอาไว้หลายเรื่องเลยครับ มา มาดูกัน ขอเริ่มจาก Unnatural ซีรีส์ที่แพทย์นิติเวชเป็นผู้สืบสวนสาเหตุการเสียชีวิตอย่างผิดธรรมชาติและปิดคดีครับ เล่าเรื่องราวของนักนิติเวชหญิงที่ทำงานในองค์กรเอกชน เธอและทีมจะพาพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิต เพื่อคืนความยุติธรรมและจับตัวคนร้ายมาลงโทษ ในขณะเดียวกัน ก็มีการไขคดีปริศนาฆาตกรรมต่อเนื่อง ที่เหยื่อคนหนึ่งคือแฟนเก่าของแพทย์นิติเวชในองค์กรนี้ครับ ซีรีส์แนวการแพทย์ที่ใช้ข้อมูลทางนิติเวชและนิติวิทยาศาสตร์มาไขคดีครับ Unnatural เป็นซีรีส์ญี่ปุ่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ได้รับความนิยมสูงมากๆ สูงไม่สูงตอนนี้ก็มีสตรีมมิ่งอยู่ทาง สาม แอปพลิเคชันเลย รับชมซับไทยได้ทาง Netflix WeTV และ Monomax ครับ โดยใน Monomax เนี่ยมีพากย์ไทยด้วยนะ ต่อด้วย Detective Conan Shinichi Kudo's Written Challenge ยอดนักสืบจิ๋วโคนัน สิบสาม ห้องแห่งความตาย ซีรีส์ที่คนไขคดีเป็นนักเรียนม.ปลายครับ คุโดชินอิจิ เล่าเรื่องราวของชินอิจิก่อนที่เขาจะถูกวางยาพิษ และกลายร่างเป็นโคนันคุงที่พวกเรารู้จักกันครับ เขาโมริรันและโมริโคโกโร่ตื่นขึ้นมาในห้องสีขาวปริศนา พวกเขาถูกคนร้ายจับตัวขังไว้ พร้อมถูกบังคับให้เล่นเกมมรณะผ่านเรื่องราว สิบสาม ตอน จาก สิบสาม คดีที่พวกเขาไขปริศนา ก่อนที่พวกเขาจะค่อยๆเชื่อมโยงไปถึงคนที่จับตัวพวกเขามาในห้องลึกลับแห่งนี้ ซีรีส์สืบสวน Live Action ครบรสสร้างจากมังงะระดับตำนานของอาโอยามะโกโช สตรีมพากย์ไทยทาง True ไอ ดี ครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องราวในจักรวาลโคนันนะครับไปรับชมซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้กันได้ มีนักเรียนแล้วก็ต้องมีอาจารย์ ต่อกันที่กาลิเลโอ ซีรีส์ที่ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์เป็นคนไขคดีครับ เป็นเรื่องราวของยุคาวะเซนเซ อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านฟิสิกส์ของมหาวิทยาลัยเทโตะ เขาจับคู่เป็นที่ปรึกษากับตำรวจหญิงเพื่อไขคดีต่างๆ โดยยุคาวะเซนเซจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์ทุกแขนงเลยนะครับ รวมถึงจิตวิทยา ไขคดีที่ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน ซึ่งแน่นอนว่าแผนร้ายไม่สามารถสู้ความฉลาดและไหวพริบของยุคาวะเซนเซได้ครับ ซีรีส์สืบสวนระดับตำนานอีกเรื่องของญี่ปุ่นที่การันตีทั้งความสนุกและความน่าทึ่งของแต่ละเคส ซึ่งตอนนี้ทั้งสองซีซั่นมีสตรีมทาง Netflix ครับ ไปรับชมกันได้เลย มีอาจารย์ด้านฟิสิกส์ไปแล้วมาต่อกันที่อาจารย์ฝั่งรัฐศาสตร์กันบ้างครับ กับ Eerie The Invisible Face การสืบสวนปริศนาค้างคาใจโดยอาจารย์มหาวิทยาลัยที่เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อภรรยาของอาจารย์คนนี้นะครับได้เสียชีวิตลงจากการป่วยกระเสอบกระแสะมานาน และเป็นการป่วยที่เป็นปริศนาด้วยนะ หลังจากพิธีไว้อาลัยเสร็จสิ้นลง อาจารย์ได้รับการติดต่อจากบุคคลปริศนาในละแวกหมู่บ้าน ก่อนจะมีเหตุการณ์ไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นใกล้ตัวเขา เขารู้สึกเหมือนถูกจับตามองจากใครบางคนในหมู่บ้าน ก่อนจะค่อยๆพบว่าการจากไปของภรรยา อาจเชื่อมโยงถึงการเสียชีวิตปริศนาของคนในละแวกหมู่บ้าน รวมถึงแม่ของเด็กสาวคนหนึ่งที่ป่วยหนัก แต่ไม่ยอมรักษาด้วยวิธีปกติครับ รวมถึงพยาบาลสาวอีกคนที่ถูกชักจูงไปพัวพันกับการรักษาแนวทางเลือก ชีวิตของคนสามคนที่ไม่เกี่ยวข้องกัน ทั้งอาจารย์มหาวิทยาลัย เด็กสาวม.ปลายที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ และพยาบาลสาว ต้องร่วมชะตากรรมท่ามกลางความลึกลับ ความเชื่อและความแค้น พร้อมเรื่องราวที่คาดไม่ถึง และผู้ร้ายที่ซ่อนตัวแฝงอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ครับ ซีรีส์ลึกลับที่มาพร้อมการสืบสวนเกินคาดเดา ไปติดตามรับชม Eerie The Invisible Face ได้ มีสตรีมซับไทยทาง HBOMax ครับ และปิดท้ายกันที่ราคุจิตสุ ยามอาทิตย์อัสดง ซีรีส์ไขปริศนาความจริงให้กระจ่าง ด้วยคนทำหนังครับ ฟังไม่ผิดครับ Filmmakers คนทำหนังเป็นผู้ไขคดีครับ เรื่องราวของผู้กำกับภาพยนตร์หญิงมือรางวัล และนักเขียนบทหญิงดาวรุ่งที่ต้องการแจ้งเกิดในวงการภาพยนตร์ เธอสองคนร่วมมือกันทำหนังชีวิตนักโทษประหาร คดีฆ่ายกครัวในเมืองเล็กๆ ที่พวกเธอเคยอาศัยอยู่สมัยเด็กๆ โดยที่พวกเธอทั้งคู่ต่างเคยมีความเชื่อมโยงกับนักโทษประหารคนนี้ โดยที่พวกเธอก็ไม่รู้ตัวด้วย และเมื่อยิ่งค้นคว้าหาข้อมูลก็ยิ่งพบว่าเรื่องเศร้าๆที่เล่าเสียงดัง ดันมีพลังกว่าเรื่องจริงเสมอครับ แถมคดีในเรื่องนี้ยังโยงถึงปมในใจของพวกเธอ ที่รอการปลดปล่อย รอการชำระ ซีรีส์แนวลึกลับสืบสวนจิตวิทยา ที่โดดเด่นด้วยงานภาพและจังหวะการเล่าเรื่อง ที่ค่อยๆเล่าให้ผู้ชมเนี่ยนะครับ ค่อยๆค้นหาความจริงอย่างเจ็บปวดรวดร้าว ไปพร้อมๆกับผู้กำกับหญิงมือรางวัล และนักเขียนบทหญิงดาวรุ่ง ก่อนความจริงจะค่อยๆปรากฏขึ้น พร้อมกับบาดแผลในใจของตัวละครครับ นักโทษประหารคนนี้จะใช่คนก่อคดีจริงๆไหม และถ้าใช่เขาทำไปด้วยเหตุผลอะไร ไปร่วมค้นหาความจริงกันได้ในซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องราคุจิสุยามอาทิตย์อัสดง มีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับ ส่วนเรื่องอื่นๆที่ผมอยากแนะนำนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนึงเนี่ย มันออกอากาศเมื่อนานมาแล้วในไทยนะครับ ส่วนอีกเรื่องหมดสัญญาลิขสิทธิ์สตรีมมิ่งไปแล้วครับ เรื่องแรกที่ผมจะพูดถึงคือ Mister Brain นายอัจฉริยะ การสืบสวนไขคดีของนักประสาทวิทยาอัจฉริยะ ที่ใช้หลักวิทยาศาสตร์และจิตวิทยาช่วยตำรวจไขคดี ซึ่งผมก็เคยทำคลิปแนะนำซีรีส์ญี่ปุ่นเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ เป็นงานอีกชิ้นของคิมุระทาคุยะที่น่าสนใจมากๆ นำเสนอผ่านเทคโนโลยีสุดไฮเทค และการไขคดีแต่ละตอนที่บอกเลยว่าเข้มข้นคาดเดาไม่ได้ Mister Brain นายอัจฉริยะเคยออกอากาศทางช่องไทย พี บี เอส หลายครั้งเลยครับ แต่ยังไม่เคยลงสตรีมมิ่งเจ้าไหนเลย ส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องหยิบมาแนะนำกันและไม่พูดถึงไม่ได้ คือ อนาตะโนบันเดส Your Turn to Kill เรื่องราวของคู่รักข้าวใหม่ปลามัน ที่รักการอ่านนิยายและมังงะสืบสวนสอบสวนเป็นชีวิตจิตใจครับ ทั้งคู่ย้ายเข้าแมนชั่นใหม่หลังแต่งงาน ในวันประชุมลูกบ้านของแมนชั่นมีการเล่นเกมให้เขียนใส่กระดาษว่า อยากปลิดชีพใคร แล้วคนที่เล่นเกมนี้นะครับเขาก็สลับกระดาษคำตอบกันขำๆ แต่มันไม่ขำสิครับ เพราะจู่ๆคนในรายชื่อก็ถูกเก็บจนกลายเป็นคดีฆาตกรรมลูกโซ่ ซีรีส์สืบสวนหลอนประสาทที่มาพร้อมการไขคดีของคนธรรมดาธรรมดา และยิ่งกว่านั้นยังโดดเด่นด้วย character เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมแมนชั่นสุดพิลึกพิลั่น ที่บอกเลยว่าเผ็ดซีดสุดๆตำนานไม่ตำนานก็มีคนตั้งกระทู้ดูตอนจบในพันทิปสดๆ พร้อมญี่ปุ่นเลยอะ น่าจะเป็นเรื่องแรกและเรื่องเดียวของญี่ปุ่นมั้งครับที่มีอะไรแบบนี้ อานาตะโนบันเดส Your Turn to Kill เคยได้ลิขสิทธิ์สตรีมทาง Netflix แต่หมดสัญญาลิขสิทธิ์ไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะไปลงเจ้าอื่นอีกหรือเปล่า ถ้าถามว่าตอนนี้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนเรื่องไหนอยู่บอกเลยว่ามีอยู่เรื่องหนึ่ง คือเรื่องไคบัสสึตำรวจหนุ่มผู้เป็นลูกชายของนายตำรวจยศใหญ่ ขอย้ายมาประจำที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่ง โดยที่เขานะครับย้ายมาเพื่อที่จะตามสืบหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคดีฆาตกรรมต่อเนื่องอันน่าสยดสยอง ซึ่งคาดว่าน่าจะเกี่ยวพันกับฮิโรยุกิตำรวจพันดุประจำสถานีแห่งนี้ครับ แถมเขายังมีอดีตพัวพันเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมในครั้งนี้ด้วย เพราะว่าน้องสาวฝาแฝดของเขา หายตัวไปอย่างลึกลับ เหลือไว้เพียงข้อแรกของนิ้วเท่านั้น และคดียังไม่คลี่คลายเลยตลอด ยี่สิบห้า ปี ไคบัตสึนะครับ เป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากซีรีส์เกาหลีเรื่อง Beyond Evil นะ ซีรีส์เพิ่งจะออกอากาศไปสดๆ ร้อนๆเลยครับ นักแสดงรวมสายฝีมือมาประชันบทบาทกัน พลาดไม่ได้เลยกับไคบัตสึมีแฟนซับแปลซับไทยเอาไว้ครับ และนี่คือซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนสอบสวนหลายสิบเรื่องที่แนะนำในวันนี้ การันตีความสนุกและความน่าสนใจที่สำคัญกระตุกต่อมเผือกต่อมเอ๊ะต่อมสงสัย ให้ผู้ชมอย่างพวกเราเนี่ยร่วมสนุกร่วมลุ้นร่วมติดตาม กับซีรีส์เหล่านี้ได้ตั้งแต่ต้นจนจบครับ ใครที่ชื่นชอบเรื่องไหนหรือยังไม่เคยดูเรื่องไหน ไปติดตามรับชมกันได้นะครับและถ้าคุณชื่นชอบซีรีส์ญี่ปุ่นหรือเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงบันเทิงญี่ปุ่นแล้วแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ จนถึงกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบันทึกซีรีส์ญี่ปุ่นด้วยนะ หรือใครจะใจดีสนับสนุนช่องด้วยการกดปุ่ม Super Thanks ก็ยินดีมากๆครับ เอาล่ะ ขอให้ดูซีรีส์ญี่ปุ่นแนวสืบสวนและแนวอื่นๆให้สนุกนะครับ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าๆนะ สำหรับวันนี้ไปละครับ